ลูก2 ขวบยังไม่พูด สิ่งที่ต้องระวัง พัฒนาการล่าช้า เด็กวัย2 ปีควรพูดคำเดี่ยวได้อย่างน้อย 50 คำ และเริ่มพูดเป็นวลี2คำ เช่น เอาน้ำ ไปบ้าน หากยังพูดได้น้อย หรือยังไม่พูดเลย อาจเข้าข่ายพัฒนาการด้านภาษาช้า หรือมีความผิดปกติ ปัญหาการได้ยิน เด็กที่ไม่ได้ยินเสียงชัดเจน จะส่งผลต่อการเรียนรู้ภาษา หากเรียกชื่อแล้วไม่หัน อาจมีปัญหาการได้ยิน ควรตรวจการได้ยินโดยเร็ว ความเสี่ยงต่อภาวะออทิสติก เด็กที่ไม่พูดและมีพฤติกรรมร่วมอื่น เช่น ไม่สบตา ไม่โต้ตอบทางสังคม สนใจสิ่งของมากกว่าคน อาจเป็นสัญญาณของออทิสติก การเลี้ยงดูที่ไม่มีการกระตุ้นภาษาเพียงพอ บ้านเงียบ เปิดทีวีทั้งวัน ขาดปฏิสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ หรือไม่มีการเล่นที่กระตุ้นภาษา เด็กจึงไม่มีโอกาสฝึกพูดอย่างต่อเนื่อง ที่ควรทำทันที พาไปประเมินพัฒนาการ ติดต่อศูนย์พัฒนาเด็ก หรือโรงพยาบาลที่มีแพทย์เวชศาสตร์พัฒนาเด็ก การประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญจะช่วยให้รู้ว่าปัญหาเกิดจากอะไร และควรทำอย่างไรต่อ ตรวจการได้ยิน โดยเฉพาะถ้าเรียกชื่อแล้วไม่หัน ไม่ตกใจเสียงดัง ต้องตรวจการได้ยินก่อน หยุดใช้หน้าจอและหันมาเล่นกับลูกให้มากขึ้น ปิดทีวี โทรศัพท์ แท็บเล็ต และให้เวลาเล่นและพูดคุยกับลูกอย่างมีคุณภาพทุกวัน ใช้ของเล่นง่ายๆ เช่นลูกบอล หนังสือผ้า ตุ๊กตา เล่นไปพูดไป ให้ลูกมีส่วนร่วม ฝึกพูดผ่านกิจวัตรประจำวัน เช่นตอนอาบน้ำ ใส่เสื้อผ้า กินข้าว ให้พูดคำง่ายๆ ซ้ำๆ เช่น ถ้วย น้ำ อร่อย กระตุ้นให้ลูกมองหน้าเรา พูดช้า ชัด รอให้ลูกโต้ตอบ เริ่มฝึกด้วยวิธีการเล่นกระตุ้นภาษา เช่น เล่นแกล้งทำเสียงสัตว์ เล่นบทบาทสมมุติ หรือร้องเพลงง่ายๆ บันทึกความเปลี่ยนแปลงของลูกทุกสัปดาห์ เพื่อดูว่ามีพัฒนาการเพิ่มขึ้นหรือไม่ และจะได้อธิบายให้ผู้เชี่ยวชาญฟังได้ชัดเจน การรอโดยปราศจากการช่วยเหลือ อาจส่งผลต่อพัฒนาการด้านภาษา และโอกาสในการเรียนรู้ของลูกได้ ควรรีบปรึกษาผู้เชี่ยวชาญโดยเร็ว
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ Vdo call ให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา